สวัสดีครับ พบกับต๋อง ดี เอ็กซ์ Shutter นะครับ เรามาตามดูพฤติกรรมช้างป่ากันต่อ คลิปนี้เราได้ภาพพี่วัยรุ่น พาน้องออกมาวิ่งเล่นนะครับ แล้วก็มีการส่งเสียงร้องกันดังมากนะครับ เราได้เห็นโขลงช้างอยู่ไกลๆ ตอนนี้โขลงใหญ่กำลังกินดินโป่ง และกำลังมุ่งหน้าออกจากโป่งเข้าไปในแนวป่านะครับ เราก็มาลุ้นกันดูว่าเขาจะไปไหน ระยะที่เขาอยู่กับเราอยู่ค่อนข้างจะไกลนะครับ ปกติการถ่ายภาพ เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เลนส์ค่อนข้างจะยาวนะครับ เพื่อให้ได้ภาพใกล้ๆ แต่ตอนนี้เราใช้เลนส์มุมกว้างเพื่อเห็นมุมทั่วไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ฮะ เราเห็นว่ามีตัวใหญ่วิ่งไล่ตัวเล็กนี้ด้วยนะครับ การถ่ายภาพช้างเวลาเขากระจายตัวอยู่ก็ค่อนข้างจะยากฮะ เพราะเลนส์ปกติมักจะออกแบบมาให้โฟกัสเฉพาะจุดที่เป็นจุดย่อยๆนะครับ แต่เราอยากได้มุมกว้างที่ให้ได้เห็นเหตุการณ์ทั่วไปที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราได้ปล่อยเสียงต้นฉบับออกมาด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง แต่เพื่ออรรถรสของการรับชมนะครับ เหมือนอยากให้ท่านผู้ชมมาอยู่หลังกล้องกับพวกเราด้วยนะครับ นี่ครับพาน้องเดินเล่นนะครับ เราจะได้ยินเสียงช้างร้องเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าช้างที่เขามาอยู่ตรงจุดนี้ เหมือนเขาแยกกันอยู่นะครับ เขาส่งเสียงร้องเล่นกันนะครับ เป็นพฤติกรรมที่เราไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็พาลูกน้อย แล้วก็น้องๆนะวิ่งเล่นอย่างนี้ครับ รู้สึกว่าเขาคึกคะนองเป็นพิเศษนะครับ เราไม่เข้าใจว่าเป็นพฤติกรรมอะไรของเขานะครับ ปกติจะกินกันอยู่นิ่งๆ นี่ดูนี่ฮะ เท่าที่เราฟังเสียงร้อง ถือว่าดังมากนะครับ ไม่แน่ใจว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้ร้อง หรือว่าตัวอื่นจากในโขลงข้างๆร้องนะครับ เพราะว่าช้างค่อนข้างจะเยอะ และมีการส่งเสียงร้องไปมา ถือว่าคึกคักมากทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็รุมกันกินดินโป่งอยู่ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอ้มีอีกตัวกำลังจะออกมาในแนวป่าทางขวามือด้วยนะครับ ไม่รู้จะออกมาหรือจะเข้าไปในป่านะครับ ถือว่าช้างค่อนข้างจะเยอะนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ